โอเคครับ ตอนนี้เราก็จะมาถึง การที่เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับ configuration ของวงจรขยายแบบต่างๆนะครับ เราก็จะมาศึกษาว่าคุณสมบัติเนาะฟีเจอร์ของ amplifier ในแต่ละรูปแบบเป็นยังไงนะครับ มีคุณสมบัติยังไง แล้วก็ หลังจากนี้นะครับในช่วงนี้เราจะวิเคราะห์เฉพาะ small signal circuit นะครับ เพราะเราสนใจอัตราขยายแรงดันมีค่าเท่าไหร่ใช่ไหมครับ อะไรทำนองนี้เนาะ แล้วก็ basic configuration ก็คือ topology การต่อของ MOSFET แล้วก็ BJT ที่เป็นวงจร amplifier เนี่ยจะมีอยู่ 3 รูปแบบหลักๆนะครับ หรืออาจจะเป็น 4 ก็ได้ เดี๋ยวเราจะได้ศึกษากันนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น 3 รูปแบบหลักๆเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะได้เจอนะครับว่าคุณสมบัติต่างๆเนี่ย นอกจากมีอะไรครับ อัตราขยาย ใช่ไหมครับ ที่เท่ากับ V out หารด้วย V in อันนี้ที่เราสนใจเนาะ แล้วเราก็จะมีพวก R input นะครับ มี R output นะครับของตัว amplifier นะครับ ซึ่งการศึกษาหา R input หรือ R output เนี่ย เราอยากให้จินตนาการว่า amplifier เนาะเป็น ตรงนี้เป็น amplifier นะครับ แล้วก็มีพอร์ต แบบนี้ นะครับ โดยที่พอร์ตหนึ่งเนี่ยมักจะต่อลงกลาง นะครับ ก็คือเรามองเข้าไป ตัว amplifier วงจรขยายเราตรงนี้ก็คือ R input นะครับ มองเข้าไปย้อนกลับเข้าไปตรงนี้ก็คือ R output นะครับ แต่ว่าเวลาเราหา R output ตัวนี้ นะครับ ปกติเรามักจะจำเป็นที่จะต้อง short circuit ตรงนี้ด้วย ที่ V input นะครับ ก็เดี๋ยวแต่อยากให้เข้าใจคอนเซ็ปต์เนาะตรงพวกนี้นะครับ ว่าเราจะมองยังไงใช่ไหมครับ ถ้าทุกคนจำกันได้เนาะผมก็สอนไปว่าจะมองเข้าไปตรงนี้ ถ้ามองไม่ออกเราก็ต่อเลยครับ ต่อวงจร test circuit voltage เข้าไป ในแบบนี้เนาะ V test อันนี้ I test นะครับ แล้ว R input ก็จะมีค่าเท่ากับ V test หารด้วย I test นะครับ ในทำนองเดียวกัน R output ก็เช่นกันนะครับ แต่อย่าลืมว่า R output เนี่ยเราต้อง ทำการลัดวงจร V input ตัวนี้ นะครับ ก็คือให้ V input เป็น0แล้วเราก็ถ้ามองไม่ออกนะครับ R output มองไม่ออกก็ทำอะไรครับ ก็ทำการ เชื่อม แรงจ่ายหรือเป็นกระแสก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น แรงจ่ายแรงดันอย่างเดียวนี้อาจจะเป็น I test แรงดันตกคร่อมตรงนี้ก็คือ V test R output ก็จะมีค่าเท่ากับ V test หารด้วย I test ด้วยเช่นกัน นะครับ แต่อันนี้ต้องอย่าลืมว่า V input ต้องเท่ากับ0นะครับ โอเคเนาะก็นี้จะเป็นคอนเซปต์คร่าวๆนะครับ อยากให้ทุกคนแบบจินตนาการว่า amplifier เนี่ยก็คือเป็นอุปกรณ์ที่มีอยู่ 4 พอร์ตแค่นั้นเอง นะครับ ก็เดี๋ยวตรงจุดพวกนี้เดี๋ยวก็จะไปพูดสอนตอนอธิบาย amplifier รูปแบบ configuration ต่างๆนะครับ ทีนี้ก็มาดูเลยว่าเราจะเรียนอย่างที่บอกไปนะครับ MOSFET ก็มีอยู่ 3 รูปแบบหลักๆนะครับ BJT ก็มีอยู่ 3 รูปแบบหลักๆด้วยเช่นกัน นะครับ ตัวแรกเราจะเป็น common source นะครับ ของ BJT ก็เป็น common emitter นะครับ common gate ของ BJT ก็เป็น common base นะครับ แล้วก็ source follower นะครับ ปกติเราจะเรียก source follower นะครับ เดี๋ยวเราก็จะให้เห็นว่าชื่อนี้มันมีที่มาที่ไปยังไง หรือที่เรียกก็อีกอันหนึ่งก็ common drain แต่ common drain เนี่ยปกติเรามักจะไม่ได้เรียกกันนะครับ ของตัว BJT ก็จะเป็น emitter follower นะครับ หรือเรียกว่า common collector นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าคุณสมบัติ common source เป็นยังไง common emitter เป็นยังไง อัตราขยายเป็นยังไง R input เป็นยังไง R output เป็นยังไงนะครับ ก็ เพราะฉะนั้นก่อนจะไป ศึกษาคุณสมบัติของ amplifier วงจรแบบต่างๆ ดังนี้เราจะนิยามสักนิดนึงว่าการหาคุณสมบัติของ amplifier เนี่ยเราจะนิยามหาคุณสมบัติอะไรบ้าง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสามเหลี่ยมนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ทางวงจรของ amplifier วงจรขยายนะครับ ก็เราจะอย่างที่บอกเนาะเราจะ characterize มันเนี่ยแบบเป็น circuit building block เลย นะครับ อย่างอันนี้วงจรขยายเนี่ยมันก็เหมือนเป็นบล็อกบล็อกบล็อกนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามี R input ใช่ไหมครับ แล้วก็มี R output นะครับ แล้วก็มี dependent current source dependent voltage source ตรงนี้ นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าอันนี้ก็เหมือนกับที่ผมพูดใช่ไหมครับ อันนี้พอร์ต ที่มันมี 2 พอร์ตเนาะ อันนี้เป็นสี่เหลี่ยมใหญ่นะครับ มี 1 พอร์ต 2 พอร์ต 1 พอร์ต 3 พอร์ตนะครับ ฝั่ง output ฝั่ง input นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าพอร์ต ตรงด้านล่างของ amplifier เนี่ยก็มักจะต่อลงกาวเสมอ นะครับ ก็ตัวแรก ตัวแปรแรกเนาะ ทำไมถึงต้องทำอย่างนี้ หลายคนอาจจะมีคำถามเนาะ เราบอกว่าไอ้ที่เรา ทำเขียน small signal เนี่ยส่วนใหญ่มันเป็น current source ใช่ไหมครับ แต่ทำไมต้องทำมาเป็น dependent voltage source <coughs> โทษทีครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าถ้ามันเป็นวงจรอย่างนี้ ให้เราลองสังเกตเนาะ อันนี้ voltage source อนุกรมกับ R อนุกรมกับ R ลงกลาง ใช่ไหมครับ หมายความว่าไง หมายความว่าเราหาแรงดันตรงนี้ได้ แรงดันตกคร่อม R ตรงนี้ก็ได้ ถูกไหมครับ ใช้กฎอะไรครับ แบ่งแรงดัน ถูกไหมครับ ผมถึงบอกว่าการแบ่งวงจรแบ่งแรงดันเนี่ยเราต้องไปทำความคุ้นเคยให้ดี ให้สามารถคำนวณหาตัวแปรแรงดันตกข้อมาต่างๆ ที่อยู่ในวงจรแบ่งแรงดันนั้น ได้โดยง่ายนะครับ โอเคเนาะอันนี้ก็อะไรครับ voltage source มี R มี R ลงกาวถูกไหมครับ ตรงนี้ก็เป็นอะไรครับวงจรแบ่งแรงดันเหมือนกันนะครับเนาะเพราะฉะนั้นอย่าลืมไปฝึกกันด้วยนะครับตัวแปรแรกเนาะก็จะเป็นตัวแปร R input นะครับ อันนี้เป็นตรงนี้เป็น amplifier ใช่ไหมครับ R input ก็อยู่ที่ฝั่งรับสัญญาณ input นั่นเองนะครับ ก็จากที่เราบอกเนาะมันนิยามก็คือตรง VI ใช่ไหมครับ ดูตรงนี้ก็ได้ อาจจะเป็นแรงดันเป็น V test ที่เรา test เข้าไป แล้วก็ดูว่ามันกินกระแสเท่าไหร่ จาก V หาร I ก็ออกมาเป็น I input นะครับ ก็ถ้าเราดูอย่างนี้เนาะก็จะไม่ยากใช่ไหมครับ VI ตัวนี้ก็เป็นวงจรแบ่งแรงดันใช่ไหมครับ ก็สามารถหาเขียนเป็นสมการได้ดังนี้ ใช่ไหมครับว่า VI เท่ากับ I input หารด้วย R input บวก R signal คูณกับ V signal นะครับ โอเคครับ งั้นไปตัวแปรตัวที่ 2 ตัวแปรตัวที่ 2 ก็เรียกว่าเป็น open circuit voltage gain AV 0ตัวนี้นะครับ ก็เราจะเห็นได้ว่า AVO เนาะนะครับไม่ใช่ AV 0เนาะจากนิยามนะครับมันก็คือ V out หารด้วย V in โดยที่โหลดเนี่ยมีค่า infinity นะครับโหลด infinity ตัวนี้มีค่า infinity ก็หมายความว่าเปิดวงจร ใช่ไหมครับ มันเลยมีชื่อเป็น open circuit voltage gain นะครับ อันนี้ 2 ตัวแปรแล้วเนาะนะครับ ตัวแปรที่ 3 ที่เราจะหาก็คือเป็น output resistance RO นะครับ อันนี้จะเป็นตัวใหญ่เนาะก็หมายถึงเป็น output resistance ของ amplifier นะครับ แต่อย่าลืมว่าการจะหา output resistance เนี่ย ก็จะเห็นได้ว่านี่ก็มีแรงดันเนาะ มีกระแสไหลเข้านะครับ ก็อัตราส่วนก็จะเป็นค่าของ output resistance นะครับ แต่อย่าลืมว่าจะเห็นได้ว่า VI ตัวนี้มีค่าเป็น0นะครับ ตรงนี้สำคัญมากๆเนาะนะครับ ต้องจำนะครับว่าการที่จะหา RO output resistance เนี่ย เราต้องทำให้แรงดันฝั่ง input มีค่าเท่ากับ0นะครับหลังจากนั้นได้ตัวแปรมา 3 ตัวแล้วเนาะนะครับ และเมื่อเราหาอัตราขยายเมื่อต่อโหลดเข้าไปนะครับ ก็จะได้ว่าอันนี้ก็วงจรแบ่งแรงดันถูกไหมครับ ก็สามารถเขียน V out ออกมาได้แบบนี้นะครับ มีค่าเท่ากับ RL หารด้วย RL บวก R output คูณกับ voltage source ก็คือตัวนี้ นะครับ แล้วแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราต้องการหาอะไรครับ หาตัวนี้อัตราขยายแรงดันนะครับ ก็ย้ายฝั่งนี้มาหารก็จะได้ออกมาว่าอัตราขยายแรงดันมีค่าเท่ากับเท่านี้นะครับ RL ส่วนด้วย RL บวก RO นะครับ แล้วก็ถ้าเราต้องการหา overall voltage gain ก็คืออัตราขยายตั้งแต่ voltage source เลยจนถึง V out เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็ใช้ตัวแปรนี้ได้นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะเรา V out ส่วน V sig เนี่ยเราสามารถเขียนเป็น VI ส่วน V sig คูณกับ V out ส่วน VI ได้ถูกไหมครับ ซึ่งเราหามาหมดแล้วเนาะ อันนี้มันเป็นอัตราส่วนเลยใช่ไหมครับ อัตราส่วนตรงนี้กับอัตราส่วนตรงนี้ก็คือเป็นวงจรแบ่งแรงดันนั่นเองนะครับ หมายความว่าไงอันนี้หมายความว่าถ้าพวกเราจำกันได้เนาะ ก็สูตรพวกนี้สูตรทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยเราสามารถเอาไปใช้ในการวิเคราะห์ amplifier ต่างๆ ได้โดยไม่มีปัญหาเลย เพียงแต่ว่า R input มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ RL มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ AV0 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็ต้องเปลี่ยนตาม amplifier รูปแบบต่างๆ แค่นั้นเองนะครับ แต่ที่จริงก็ไม่ค่อยอยากให้จำกันเนาะ อยากให้ได้ไปวิเคราะห์ที่ตัววงจรขยายเลยดีกว่านะครับ โอเคเนาะก็อันนี้เป็นทางเลือกนะครับ ถ้าใครอยากจำก็จำได้นะครับ ไม่มีปัญหา โอเค ถ้างั้นเราจะมาดูวงจรขยายรูปแบบแรกกันนะครับ Common Source Amplifier อันนี้เป็นของ MOSFET นะครับ ก็ small signal ก็จะมีรูปร่างแบบนี้นะครับ ตัว amplifier อยู่ตรงไหนนะครับ ตัว amplifier นี่คืออยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือ amplifier นะครับเนาะก็ลองมาวิเคราะห์กันนะครับ หาตัวแปรอะไรก่อน อ่ะ นี่ก็จะเริ่มหาจาก R input ก่อนนะครับ R input จากวงจรพวกนี้ อ่ะ หรือถ้าเราเขียนเป็น small signal นะครับ ลงมาก็จะได้แบบนี้ถูกไหมครับ อย่าลืมไปฝึกกันนะครับว่าจากตรงนี้ small signal circuit เนี่ย พอใส่โมเดลของอุปกรณ์ active device นะครับ ที่เป็น BJT หรือ MOSFET เนี่ยจะออกมารูปแบบหน้าตาแบบนี้ ให้ไปฝึกกันนะครับ อันนี้ก็ลองมาดูเนาะ R input ใช่ไหมครับ ก็คือมองที่เข้าไปที่ตัว amplifier เนาะ V input ก็คือ VGS ถูกไหมครับ ก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ แล้วขา gate กระแสเป็นศูนย์ถูกไหมครับ ขา gate กระแสเป็นศูนย์ค่า R input ก็เลยมีค่าเท่ากับ infinity VGI นะ VI หารด้วยศูนย์ก็ออกมาเป็น infinity นะครับ แล้วเราก็จะได้ว่าแรงดันตรงนี้โหลดนี้ก็มีค่าเท่ากับโหลดนี้ ถูกไหมครับ เพราะกระแสตรงนี้เป็นศูนย์ เดี๋ยวนะครับกระแสตรงนี้ IG มีค่าเท่ากับ0ใช่ไหมครับแรงดันโหนดนี้ก็เลยต้องเท่ากับโหนดนี้ นะครับก็จะได้ตรงนี้ VI เท่ากับ V signal เท่ากับ VGS นะครับแล้ว V output นะครับก็คือ แรงดันตกคร่อม RD ตัวนี้ ใช่ไหมครับถ้าเรามองดูดีๆเราก็จะเห็นได้ว่ากระแสไหล ทิศทางนี้ก็ไหลขึ้นมา ถูกไหมครับก็จะได้เป็นลบ GM VGS คูณกับ RD นะครับแล้ว VGS ก็คือ VI นะครับอันนี้จะเห็นได้ว่าเรายังไม่ได้ต่อโหลดนะครับเพราะว่ายังเป็นมีแค่ R ที่อยู่เป็นของวงจรขยายนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ตัวแปรนี้ออกมานะครับ ว่าอันนี้มีค่าเท่ากับลบ GMRD นะครับแล้วหา R output ยังไง R output ใช่ไหมครับก็มองแบบในรูปตรงนี้เข้าไป นะครับเราต้องทำการอะไรครับช็อต ตรงนี้ลงกาวใช่ไหมครับ ช็อตตรงนี้ ลงกาว ใช่ไหมครับเพราะเราต้องทำให้ VI เป็น0นะครับนั่นหมายความว่า VI มีค่าเท่ากับ0 VGS ก็มีค่าเท่ากับ0 GM VGS ก็มีค่าเท่ากับ0นะครับก็คือถ้าเราป้อนแรงดันหรือกระแสเข้าไปตรงนี้ มันก็จะไหลแค่นี้เอง ถูกไหมครับเพราะฉะนั้น R output ก็คือ RD ตรงนี้ นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นในการหาตัวแปร ยังไม่เสร็จนะครับอันนี้เป็นแค่ช่วงแรกเนาะ ได้ R input ได้อัตราขยาย open circuit ได้ R output ออกมาแล้ว นะครับต่อไปเราก็ไปหาอัตราขยาย นะครับก็จากถ้าจำสูตรกันได้เนาะก็เขียนแบบนี้ถูกไหมครับในหน้าเมื่อกี้ ตัวแปรนี้ก็คือ จะยังไงดี AV ตรงนี้ใช่ไหมครับ AV 0มีลบ GMRD เนาะนะครับมาคูณ ครับตรงนี้มันก็เหมือนกับอะไรครับเหมือน R 2ตัวนี้ขยาย ขนานกัน ใช่ไหมครับมันจะเป็น RD คูณกับ RL หารด้วย RL บวก RD ซึ่งก็คือ R 2ตัวนี้ขนานกันแต่ถ้าเราดูจากวงจรเราก็จะเห็นได้ว่ามันก็คือ R ขนานกัน นะครับ RL จะอยู่ตรงนี้ ใช่ไหมครับนั่นหมายความว่าตรงนี้2ตัวนี้ขนานกัน ใช่ไหมครับเพราะปกติแล้วต่อโหลดเนี่ยเราจะต่ออยู่ระหว่างโหนด output กับ ground นะครับสำหรับโหลด resistance นะครับ อันนี้เราก็เห็นได้ว่า R รวมตัวนี้ นะครับก็คือ R ขนานกัน ถูกไหมครับ โอเคเนาะมันก็จะได้ออกมาเป็นสมการนี้ นะครับแล้วเนื่องจากตัว R input มีค่าเท่ากับ infinity นะครับ VI ก็เลยเท่ากับ V signal ไปด้วย นะครับเพราะฉะนั้น overall gain ของ common source เนี่ยก็มีค่าเท่ากับตัวนี้ นะครับลบ GMRD โอเคเนาะ คือถ้าใครจำสูตรตรงนี้ไม่ได้นะครับ ก็ไม่ยากเนาะ เราก็ทำอะไรครับ เอา R 2ตัวนี้ขนานกัน ถูกไหมครับ มันมีกระแสอะไรครับตรงนี้ GM V pi ใช่ไหมครับ แล้วไอ้ R 2ตัวเนี้ย ซึ่งมันขนานกันใช่ไหมครับ ก็มีกระแสไหลผ่าน R ขนานเท่ากับ R รวมเนาะจะเป็น GM V pi เหมือนกัน ใช่ไหมครับ ถ้าใครแบบ มองวงจรไม่ออกเนาะ ก็ R 2ตัวนี้ขนานกันก็จะได้เลยครับ V out เท่ากับลบ GM V pi คูณกับ RD อ๋อ เป็น V pi นะโทษทีนะครับ อันนี้เป็นของ MOSFET เนาะ ก็เป็น VGS นี่ก็เป็น GM VGS เหมือนกัน RD ขนานกับ RL ใช่ไหมครับ แล้ว VGS ก็คืออะไรครับ คือ input ถูกไหมครับ มันก็จะได้ว่า AV ตัวนี้มีค่าเท่ากับ V out ส่วน V input ก็เท่ากับลบ GM RD ขนาน RL ก็เหมือนกับตรงนี้นั่นเอง นะครับ แต่วิธีนี้ก็คือใช้สมการที่เรา develop มาเนาะที่จากตรงจุดพวกนี้นะครับ แต่อย่างที่ผมบอกว่าไม่จำเป็นต้องจำสูตรก็ได้ เราสามารถวิเคราะห์จาก small signal circuit ตรงนี้ได้ นะครับ ขอให้รู้ว่าอะไรคือ V input อะไรคือ V output แค่นั้นเอง นะครับ ตรงนี้มีจุดที่จะให้โน้ตไว้นิดหนึ่งนะครับว่า จุดที่สำคัญ important observation นะครับ ก็คืออัตราขยายเนี่ย จะมีค่าเท่ากับ นะครับก็คือตัวนี้เนาะลบ gm คูณกับ ค่า R ทั้งหมด total resistance นะครับ ที่อยู่ระหว่าง tie between drain นะครับ แล้วก็ AC ground นะครับ ตรงจุดนี้ นี่แหละที่ผมอยากให้พวกเรา ได้จำกัน นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวสุดท้ายเราจะไปเจอว่าถ้าเราจำข้อความเหล่านี้ได้เนี่ย มันจะไปช่วยในการวิเคราะห์หาอัตราขยายของเราได้ค่อนข้างไวขึ้น นะครับ ตรงนี้แหละที่อยากให้จำมากกว่าจุดอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ลองมาทำตัวอย่างกัน นะครับ ตัวอย่างที่ 3 ก็ลองมาดูเนาะดูจากโจทย์นะครับ Common Source Amplifier เนาะ CS ตัวย่อนะครับMOSFET เนี่ยถูก bias กระแสเท่านี้ overdrive เท่านี้ มี RD เท่ากับ 20 กิโลโอห์ม นะครับ แล้วมี signal source ป้อนเข้ามา โดยที่มี R signal อยู่ 100 กิโล นะครับ แล้วสุดท้ายเราจะไปต่อ 20 กิโลโอห์มโหลดที่ output นะครับไปหาตัวแปร ต่างๆเหล่านี้ เนาะ ก็ลองมาหาตัวแปรต่างๆ พวกนี้ก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นวงจร common source ที่เราได้วิเคราะห์ไปนะครับ จะขอขยายนิดนึงเนาะ ก็ GM นะครับของ MOSFET เนี่ย GM มีค่าเท่ากับกระแสหารด้วย V overdrive ส่วน2ใช่ไหมครับ กระแสมีค่าเท่ากับ 0.25 มิลลิ V overdrive ก็ 0.25 หาร2ครับก็ออกมามีค่าเท่ากับ 2 มิลลิซีเมนส์ นะครับ R in นะครับ R input ถ้าเราไปดูถูกไหมครับ กระแสตรงนี้ IG มีค่าเท่ากับ 0 เพราะฉะนั้น R input ก็เลยมีค่า เท่ากับ VI หารด้วย II ซึ่งก็คือ IG เนาะมันก็คือ VI หารด้วย 0 ออกมาก็มีค่าเท่ากับ infinity นะครับ V output นะครับ V output ก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ กระแสถูกไหมครับ กระแสไหลผ่านตรงนี้ ตรงนี้ ใช่ไหมครับ มีค่าเดียวเนาะ ก็คือค่าเท่ากับลบ gm VGS คูณกับ RD นะครับ แล้ว อันนี้ก็ติดเขียนเป็นตัวแปรเนาะ AV0 นะครับ มันก็คือ V out หารด้วย V input นะครับ ตอนนี้ยังไม่ต่อโหลดใช่ไหมครับ ฝั่งนี้ยังไม่มีโหลดอะไร นะครับ เราก็สามารถเขียนออกมาได้ว่ามีค่าเท่ากับลบ gm RD ใช่ไหมครับ VGS มีค่าเท่ากับอะไรครับ ดูจากวงจรเนาะ VGS ก็คือ V input ซึ่งก็มีค่าเท่ากับ V signal ด้วย ถูกไหมครับ อ่ะ ก็ได้คำตอบตรงนี้ออกมาเนาะนะครับ กดเครื่องคิดเลขมา มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ RD 20 กิโลโอห์ม ก็ 2 คูณกับ นะครับลืมเครื่องหมายลบ ลบ 2 คูณกับ 20 อันนี้ผมตัดมิลลิกับกิโลคูณกันนะครับ ก็จะได้ลบ 40 นะครับโวลต์ per โวลต์หรือไม่มีหน่วยก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร R output ล่ะ นะครับ R output จะหายังไง ก็ เราก็สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ R output จะยังไงดี เราอาจจะต่อ เดี๋ยวนะครับผมพยายามหาสี กลัวมันปนกันอ่ะ output นะครับ ก่อนที่เราจะไปหา output ได้เราต้องทำไงครับ เราต้อง short circuit ทำให้ VI ตัวนี้เป็น0ถูกไหมครับ VI จะเป็น0ได้ก็ short ลงกาวนี้ นะครับ พอ VI เป็น0ตัวนี้ก็ VGS ตรงนี้ก็เป็นอะไรครับ ก็เป็น0เหมือนกันใช่ไหมครับ เพราะ VGS เท่ากับ I เนาะ เพราะฉะนั้นมองเข้าไปพอร์ตนี้ เราก็จะเห็นแค่มองเข้าไปพอร์ตนี้ เราก็จะเห็นแค่ RD ต่อลงกาวถูกไหมครับ ด้านนี้เป็น0ก็เปิดวงจร นะครับ เราก็ตอบออกมาได้ว่า R output ก็คือ RD ซึ่งมีค่าเท่ากับ20 กิโลโอห์ม นะครับ อัตราขยายล่ะ อัตราขยายเมื่อเราต่อ R load ที่มี 20 กิโลโอห์มเข้าไป นะครับ อันนี้หา output เสร็จแล้วผมก็ลบจุดพวกนี้ไป นะครับ คราวนี้เราก็มาต่อ โหลด ใช่ไหมครับ RL ตัวนี้ ซึ่งมีค่าเท่ากับ 20 กิโลโอห์ม นะครับ ใครจะจำสูตรก็ได้ใช่ไหมครับ ก่อนหน้านั้นผมบอกเลยครับ บอกว่ามีค่าเท่ากับลบ GM คูณกับอะไรครับ คูณกับ total resistance ที่อยู่ระหว่างโหลด drain โหลดนี้กับ AC กลาง AC กลาง ใช่ไหมครับ ถ้าใครจำสูตรได้ก็อาจจะเขียนไปเลยว่า มันก็คือลบ GM คูณกับ RD ขนาน RL นะครับ ซึ่งมีค่าเท่ากับ2ลบ2คูณกับ RD ขนาน RL 20 โอห์มขนานกับ 20 โอห์มก็จะได้ออกมา 10 กิโลโอห์ม นะครับ ก็มีค่าเท่ากับลบ 20 นะครับ เป็นอันเรียบร้อยแล้ว ยากไหมครับ ถ้าใครจำสูตรไม่ได้เนาะใครบอกว่าผมจำสูตรตรงนี้ไม่ได้ทำไงครับ ก็วิเคราะห์ไปตามปกตินะครับ อันนี้เราก็จะเห็นได้ว่า R 2ตัวนี้ขนานกัน ถูกไหมครับ เราก็อาจจะเขียนวงจรออกมาได้ว่าฝั่ง output เนี่ยมีแค่นี้เอง ใช่ครับ ตรงนี้ก็เป็น RD ขนานกับ RL อันนี้เป็นอะไรครับ GM VGS เนาะ อันนี้ก็เป็นอะไรครับ V signal R signal V signal นะครับ ตรงนี้ก็เป็นบวกลบ อันนี้ก็เป็นขาซอสเนาะ อันนี้ขา gate ขาซอสนี่ครับ อันนี้เป็น VGS ซึ่ง VGS ตรงนี้ก็คือ input ของ amplifier ด้วยนะครับ เนี่ยพอเขียนแบบนี้แล้วเราก็จะเห็นใช่ไหมครับว่ากระแสตรงนี้ก็คือ GM VGS นี่ก็ GM VGS ใช่ไหมครับ ก็ V out ก็เลยมีค่าเท่ากับลบ GM VGS RD ขนาน RL ใช่ไหมครับ อัตราขยายตรงนี้ พอได้ตรงนี้ปุ๊บอัตราขยายนะครับ มีค่าเท่ากับ V out หารด้วย V in หรือ VGS นั่นเองก็มีค่าเท่ากับลบ GM RD หาร L ในทำนองนี้นะครับ วิเคราะห์ได้เหมือนกัน แต่ถ้าจำสูตรก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะรู้ว่าทำวงจรต่อไปเนี่ยที่มีวงจรซับซ้อนมากขึ้นเนี่ยถ้าเราสามารถจำสูตรได้ว่าอัตราขยายเนี่ยมีค่าเท่ากับลบ GM คูณกับ total resistance ที่อยู่ระหว่าง drain กับ AC ground เนี่ยมันจะช่วยให้เราคำนวณได้ค่อนข้างไวขึ้นเยอะเลย นะครับ ทำไมจำสูตรได้ไหมจำได้นะครับ เพราะว่าเราพัฒนาสมการมาแล้วเนาะพัฒนาสมการเพื่อให้เราสามารถเอาสูตรพวกนี้ไปใช้ได้เลยนะครับ แล้วทำอะไรต่อครับ ตรงนี้เสร็จหมดแล้ว นะครับ GV ยังไม่ได้หาเนาะ นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ อัตราขยายด้วยเช่นกัน GV ด้วยเช่นกันนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่า GV เนี่ยมีค่าเท่ากับ V out หารด้วย V signal ใช่ไหมครับ V signal เนี่ย จะมีค่าเท่ากับ V input ใช่ไหมครับ เพราะว่ากระแสนี้เป็น0โหนดนี้ก็ต้องเท่ากับโหนดนี้ นะครับ ก็จะได้ GV ออกมาแล้วก็ครบละที่เขาต้องการทราบนะครับหลังจากนั้นเขาบอกว่าให้ทำอะไรต่อครับ บอกว่าถ้า ต้องการให้อยู่ในช่วงเชิงเส้น นะครับ peak input ของ sine wave เนี่ยจะถูกจำกัดแค่ 10%ของ 2V overdrive นะครับ ตรงนี้มีค่าเท่าไหร่ครับ 2V overdrive ก็ 0.5 10%ก็ 0.05 โวลต์ นะครับ เขาถามว่า peak output จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะครับ ก็จากนิยามตรงนี้แหละ นะครับ เราก็สามารถ เขียนสมการ V output ออกมาได้แบบนี้นะครับ V out เนี่ย จากสมการตรงนี้นะครับ เรารู้ว่าอัตราขยายของวงจรเนี่ย ตั้งแต่ signal source เลยจนถึง V output เนี่ยมีค่าเท่ากับลบ20นะครับ เพราะฉะนั้น อันนี้เขาบอก signal source ใช่ไหมครับ โอเคเนาะก็ เราจะทำไงครับ ก็ทำแบบนี้เลยนะครับ ว่าอัตราขยายก็จากนิยามตรงนี้แหละ เนาะก็ V out ก็เลยจะมีค่าเท่ากับ V in ไม่ใช่ V in เนาะ V signal คูณกับอะไรครับ อัตราขยายวงจรนั่นเอง นะครับ แล้ว ทำไมผมถึงต้องใส่เครื่องหมาย absolute นะครับ เพราะว่าอันนี้เราหาแต่ peak เนาะโจทย์บอกให้หาแค่ peak เฉยๆนะครับ เครื่องหมายติดลบเนี่ยแค่บอกว่า input กับ output กลับเฟสกันเฉยๆนะครับ เวลาคำนวณหา peak voltage ก็ไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ ก็จะออกมามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ 0.05 คูณอยู่กับ 20 นะครับ ก็ออกมามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ 1 โวลต์ถูกไหมครับ ก็อันนี้ก็เป็นคำตอบที่ออกมาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเห็นได้ว่าแรงดัน input เนี่ย 0.05 สามารถให้ขยายถูกขยายออกมาเป็น 1 โวลต์ได้เลยนะครับ ก็คือ 20 เท่านั่นเอง อันนี้ก็เป็นคุณสมบัติของวงจรขยายแบบ common source นะครับ